บอกว่าหมายตกปลาเนี่ยยิ่งลึกลับตัวยิ่งเยอะคนยิ่งเข้าถึงน้อยปลายิ่งไม่ระแวง จำไว้ครับ
ของจริงนะครับอันนี้ไม่ได้ปลาปลอมนะปลาจริง
สวัสดีครับวันนี้
ครับผมก็
โปรเจี๊ยบเนี่ยผมขอเรียกโปรเจี๊ยบนะครับวันนี้เนื่องจากว่าผมเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์ในเรื่องของตกปลา
โปเจี๊ยบ โอเค
วันนี้เรายืนกันอยู่ตรงที่ สถานที่เนี่ยอ่างเก็บน้ำดอกกลายจังหวัด ระยอง
ใช่ครับก็
นะครับ
พอดีเสาร์อาทิตย์นี้เขามีอีเวนต์พอดีวันนี้ จะเป็นการเตรียมการจะเห็นว่าข้างหลังเราเนี่ยจะมีเต็นท์แล้วก็ วันนี้บรรยากาศ ไม่มีแดด
ใช่
เมื่อคืนฝนตก
สบายมากเย็นๆสบายๆ
ก็ เดี๋ยวเรา ลองเอาเรือลำนี้ที่คุณไปบอกว่าเหมาะกับงานน้ำจืด
ใช่
เดี๋ยวเรามาลองของจริงกันว่า วันนี้เราจะได้สักกี่ตัว
445 catch เนี่ยที่ทำไมต้องเป็น catch เพราะ facility บนเรือเนี่ยใส่คันเบ็ดได้มีฝั่งนู้นก็จะมีที่เกี่ยวเหยื่อปลอม
ใช่ครับ
มีที่ใส่แบตสำหรับมอเตอร์ไกด์อีกอะไรอีกมันฟังก์ชันอ่ะมันเหมาะสำหรับการตกปลาแต่ผมได้เชิญคุณมาไงวันนี้โปรเจี๊ยบ
ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเห็นลำนี้เนี่ยอยู่ในแม่น้ำซะส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยเห็นในเขื่อน ซึ่งวันนี้เราก็เลยจะลองกันดูว่าเดี๋ยวตลอดทั้งวันวันนี้เราจะลองไปตกปลา ว่า เข้าหมายเป็นยังไงระยะทางเป็นยังไง performance ในอ่างเก็บน้ำเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังครับวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง
ก่อนจะไปเราก็มาตรวจเช็คเรือรอบลำกันก่อนอุปกรณ์เรือต่างๆนะครับครบหรือยังนี่เห็นไหมเกือบแล้วนี่อันนี้ส่วนสำคัญก่อนจะลงเรือเนี่ยเช็ครูท้ายน้ำว่ามันปิดหรือยังนะครับ ก็ถ้ายังไม่ปิดก็มาขันปิดให้แน่นใบพัด
ดีนะไม่มี
ไม่
พวกสายองสายเอ็นนะ
มี
โอเค
เดินเช็ครอบลำ มีรอยบุบรอยแตก อะไรตรงไหนหรือเปล่า
เป็นการเตรียมความพร้อมนะ
ใช่
ให้เรือของเราวิ่งได้อย่างเต็มประสิทธิภาพไม่มีสิ่งกีดขวางหรือขยะสิ่งผิดปกติ เราก็ช่วยๆกันดู ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็น
โอเค พร้อมครับโปรเจี๊ยบเดี๋ยวขึ้นเรือเลยเดี๋ยวผมเอาเรือลงให้
ครับ ได้โอเค
ดอกกายวันนี้ที่เรามาลงน้ำค่อนข้างตื้นนะครับแต่ว่าเรือเนี่ย performance ดี มันก็เลยไม่จำเป็นต้องหนักมากครับเรือเบาก็3คนก็พยายามช่วยกันโยกออก ก็ออกได้ไปแล้ว ตอนนี้โปรเจี๊ยบกำลังพาไปเข้าหมาย adventure มากฮะ ก็ มีเหมือนเป็นพวกผักตบนะ แล้วก็น้ำนี่ น้ำเป็นสีโอวัลตินเลย แต่ว่าเรือเราไปได้ตื้นมากอยู่แล้ว เดี๋ยวเรารู้ว่าไปได้ตื้นถึงแค่ไหน ก็เดี๋ยวเอาหางเครื่องขึ้นตื้นปุ๊บติดหยุด ก็เดี๋ยวช่วยกันเข็นได้เพราะเรือเรามันเบานะครับ เดี๋ยวดูว่าทำไมโปรเจี๊ยบถึงพามาหมายนี้เดี๋ยวรอโปรเจี๊ยบขับเรือเสร็จแล้วเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ดู อากาศก็ตอนแรก ยังไม่มีฝนนะ ตอนนี้มากันแบบครบถ้วนมืดตึ๊บ เจี๊ยบว่าไปตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
โอเคครับ ก็เราเข้าเขตน้ำตื้นนะก็ดูจากสภาพแวดล้อมแล้วเนี่ย หญ้าเยอะหญ้าเยอะก็ไม่เป็นไรหญ้าเยอะเราก็ออกแค่นั้นเองครับ ดูนะเรียบร้อยไปต่อลุย ตอนนี้เราถึงหมายแรกแล้วนะครับเดี๋ยวดูสถานที่ อ่ะกล้องแพนไป นะเห็นขอบหญ้านั้นไหม
กล้องถ่ายอยู่แล้ว
เราสันนิษฐานว่าขอบหญ้าตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะลองตีเหยื่อปลอมดู เผื่อจะเจอ ปลาชะโดหรือปลากาย
เอ้เบา โอ้ยโอ้ยโอ้ยมือแข็งเป๊กเลย
เรือเกยยัง โอเคโอเคนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้
ใส่พอปะล่ะ ช่วยกูด้วย ตอนนี้
ครับ
เช้าอีกวันหนึ่งหลังจากที่เมื่อวานโหจริงๆแล้วอากาศก็ฝนทั้งวันอะ
ฝนทั้งวันฝนทั้งวัน
เปียกแฉะหมดก็เลยจะทำให้เป็นอุปสรรคในการไปตีปลาของเรานิดนึง
ใช่แต่หมายเมื่อวาน ก็ถือว่าดีนะหมายดีแต่ว่าเราอาจจะยังไม่เจอตัว
หมายดี
ทางชาวบ้านบอกว่าปลาที่เขื่อนนี้มันเขี้ยว มีสองอย่างปลาเขี้ยวกับเราอาจจะฝีมือไม่ถึง
อ๋อ น่าจะเป็นอย่างแรก ปลาเขี้ยวโอ้มากับโปรเจี๊ยบอยู่แล้ว
โธ่ระดับนี้
แต่สุดท้ายเมื่อเช้าครับ
ครับผม
ประสบความสำเร็จ
ไม่ต้องห่วงมากับผมไม่มีพลาดแน่นอน
ได้มา เท่าไหร่อ่ะ
ประมาณตัวนี้ประมาณถ้าตามตลาดก็ประมาณ85 บาท
แต่อันนี้ซื้อกับป้าก็เลยได้ถูกมาหน่อย
ตกมาได้ตกได้ตกได้ตกได้
อ๋อ ไหนดูที่ได้อะไรมา
นี่เป็นปลาช่อนนะไซส์ดูโอ้เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ติดมอเตอร์มาด้วยเห็นไหมยังดิ้นอยู่ของจริง
เป็นไงเป็นไง เป็นไงดูไซส์ดูไซส์
เนี่ยให้กล้องดูดิ
ให้ดูไซส์ดูไซส์ดูไซส์
ใกล้ไปใกล้ไปโอ้โห
ก็
โอ้ของจริงนี่
ของจริงของจริงเราตกจริงได้จริงไม
อ๋อ เฮ้ย่
คุยอยู่แล้ว
เฮ้ยมันแข็งแข็งไปแล้วอ่ะ
ไม่แข็งไม่แข็งเมื่อกี้คุณก็เห็นมันโดดอยู่
ไม่ อ๋อ
ก็ถือว่าไม่แห้วนะทริปนี้
แล้วเป็นไงเรือคือเรื่อง layout ในเรือช่วยรีวิวเรือผมหน่อยได้ไหม
ก็ถือว่าเป็นเรือที่ดีนะเพราะอลูมิเนียมเข้าพื้นที่ตื้นเนี่ยเมื่อวานเราไปเจอหมายแบบ ผมว่าน้ำตื้นไม่ถึง30 เซนอ่ะ ก็เข้าได้อ่ะ เข้าได้เสร็จปุ๊บแต่เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าให้เงียบที่สุด แล้วก็อาศัย
อ๋อ
MotorGuide หรือว่าเดินขึ้นไปตาม
อืม
เหลี่ยมที่เรือขึ้นไม่ได้อะเราก็ไปหา
อืม
จุดที่ปลาคาดว่าน่าจะอยู่ ก็ถือว่าดีครับผมคิดว่ามันเป็นเรือที่ตอบโจทย์กับนักตกปลายิ่งงานเขื่อนเนี่ยเหมาะวันนี้จะเห็นหลายๆลำที่แข่งขันตกปลาเนี่ยจะเป็นเรือเล็กๆเรืออลูมิเนียมเนี่ย คล้ายแบบนี้เลยแต่เพียงแต่ว่า
อืม
ผมมองว่าตัวนี้มันอาจจะแบบสะดวกสบายเรื่องที่นั่งเรื่องพื้นที่การตีเหยื่ออะไรพวกเนี้ย
อ๋อการจัดวางที่เขาเตรียมมาให้แล้วใช่ไหม
ใช่ มันถ้าเป็นเรือไทยเนี่ยถ้าเขาซื้อไปเขาต้องไปปูพื้นเพิ่มแต่ถ้าเป็น Linder ก็
จบ
จบเลยจบเลย
ฟังก์ชันครบจบ
ก็ถือว่าตอบโจทย์
ไปเดี๋ยววันนี้มีงาน
มีงานครับ
ตกปลาดอกกลายฟิชชิ่งนะ
ได้
เดี๋ยวเราลองไปเก็บภาพบรรยากาศในงานแล้วก็ไปดูว่าคือในบึงเนี่ยตอนนี้เราอยู่กับบึงเดียวกับนักตกปลาที่มาแข่ง40กว่าลำใช่ไหม
40 ลำได้ที่ผมได้ข่าวมาจากทางทีมผู้จัดนะแล้วก็เมื่อเช้าเราก็ไปเก็บภาพกันมาเดี๋ยว จะเอาภาพให้ทุกท่านได้รับชมว่างานออกมาประมาณไหน ได้
เดี๋ยวประมวลกันให้ดูนะครับ
ประมาณนี้
ไปเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกัน
คุณภาพสูงนะครับเอ็นนี้
หมดไปแล้วใช่ไหมคะเอ็น
หมดไปแล้วครับ
ว้าว
ครบหรือยังครบหรือยัง นักกีฬามีแค่นี้ใช่ไหมครับ ทั้ง3ประเภทเนี่ยจุดมุ่งหมายเราจะอยู่ที่เดียวกัน
นี่ คือในงานเนี่ย
มาเข้าหน่อยเข้าเฟรมหน่อย
เรามีติดรางวัลปลาชะโด
เอาปลาด้วยปลาด้วยโชว์ปลาด้วยพี่
ที่ยาวที่สุด อันนี้ผมมานั่งเดินเดินดูเนี่ย
จะได้แชมป์อีกแล้วมั้ง
เนี่ยมีลุ้นมากแต่ยังไม่ได้วัดนะยังไม่ได้วัด
อ่ะมาดูกันนะครับ ชะโดตัวนี้ยาวเท่าไหร่ดูสิ
68
68
ครับ
แม่เจ้า ยาวมากเลยอ่ะ
ตัวใหญ่มาก ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ รางวัลชนะเลิศประเภทเหยื่อปลอมประเภททีมสปีดโบ๊ทค่ะ ในรอบปลาตัวใหญ่นะคะ
ขออนุญาต
รางวัลนี้เป็นอะไรคะ
เป็นเงินสด 3,000 บาทนะครับ
ค่ะ
ผู้โชคดีได้แก่คุณเอกสิทธิ์นะครับ014นะครับรู้อยู่ไหมคุณเอกสิทธิ์ โอ้โหนี่โอ้โหรับเบิ้ลเลยนะครับ
ขออนุญาตตรงกลางก่อนนะครับ
นี่เขาเรียกว่าได้เบิ้ลเลยนะได้ซ้อนเลยนะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวก็เลยรับไปทั้งสองรางวัลและใช้เครื่องยามาฮ่าด้วยนะครับ
สำหรับ Yamaha ก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ใช้เครื่อง Yamaha นะครับ ก็อาจจะเจอกันงานหน้า ก็เดี๋ยวรอติดตามข่าวแล้วกันครับ